เอาแล้วนะครับผมก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะ ก็ขอต้อนรับสู่เกม X Virus อีกตามเคย เพิ่มเติมคือวันนี้เราจะมา ฆ่าแมงมุมตัวใหญ่กัน ซึ่งในแมปนี้นะ มันมี แมงมุมตัวใหญ่อยู่ ซึ่งก็คือเจ้านี่นะ ซึ่งพอฆ่ามันเสร็จปุ๊บเราจะได้แบบแปลนการทำกับดัก นะ ซึ่งก็โอเค ไปลุยกันเถอะ เอ้ย อย่าพึ่งนะ โอเค โอ้โห เออ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เกลียดไอ้ตัวพันนี้จังเลย ก็ไม่ต้องสงสัยนะผมว่าผมสู้ได้ไง เพราะว่าผมเจอมันมาแล้วนะ โอเค ขอทีเดียวเถอะ ก็มันเป็นเหมือน ใยแมงมุมอะไรสักอย่างนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรอ่ะ แต่ตอนนั้นที่ผมมาฟาร์มแบบไม่ได้อัดไว้ก็ โอ้ ทีแรกก็เหมือนจะสู้ยากนะ แต่พอนั่นจริงๆก็ สู้ง่าย โอเค มา นี่อ่ะ อ้าว ตัวยังไม่ตาย โอ้ โอเค วันนี้จะมาเก็บไอ้รังนี่แล้วก็มาหา บอสแมงมุมด้วยนะ โอเค มา เนี่ย ใช้ขวาน ก็ขวานนะ สำหรับผมว่าตีดีอะ ตีทิ้ง300ก็ถือว่าดีอะมันก็ถือว่าดีอะ ก็มา มา มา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  มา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  เนี่ย โอเค เรียบร้อย สู้ง่ายนะ เดี๋ยวเราไปเจอแมงมุมตัวใหญ่นั่นเหอะ เดี๋ยวจะสู้ยาก โอเค ยิงรังมันก่อน มันเป็นเหมือนรังตัวอะไรสักอย่างอะ โอ้ย เนี่ย เนี่ย ตีให้หมด อู้ เหมือนต้องใช้สมาธิเลย โอเค ขอกินนี่ก่อน ดีบัฟการโจมตี โอเค เรากำลังจะเจอกับแมงมุมยักษ์ นี่ไงล่ะ มา มา เฮ้ย เลือดมันไม่ยุบจริงดิ เฮ้ย โอ๊ย เฮ้ย เลือดไม่ยุบ โอเค ต้องเอาอะไรตีมันวะมันถึงจะตายเนี่ย ไม่เข้าใจ ต้องเอาอะไรตีมัน มา เอาขวานมา โอเค นี่อ่ะ ฮึบ ลบ โอเค ฮึบ ลบ โอ๊ย โดน ก็ยังโดนอยู่ดี โอ้ย มากันให้หมดเลย มากันให้หมด มือเหลือมึงเนี่ย ตียากตีเย็น ทำไมมันไม่ตายสักที โอ้โห แถมไม่มีลูกกระสุนอย่างอื่นด้วย โหเอ้ย โดนลูกมัน แย่ว่ะ เฮ้ย หนี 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 โอเค มาสิ แย่แล้ว แย่แล้ว เฮ้ย แน่จริงอย่าขี้โกงดิ ออกลูกออกหลานมาทำไม ตั้งเยอะตั้งแยะ เดี๋ยว ขอฮิวเลือด ฮิวเลือด โอเค มา มันจะสักแค่ไหนกันเชียววะ ไม่ยุบ ไม่อะไรเลย โอ๊ย ไม่สะทกสะท้าน ไม่สะทกสะท้าน เฮ้ยเลือดมันยุบยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย แย่ว่ะ นี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ย โอ๊ย เราต้องเอาอะไรไปตีมันเนาะผมไม่เข้าใจเลย เอาอะไรตี หอกเหรอ โอ๊ย โอ๊ย โดนอีกแล้ว โอ้ยมันจะอะไรกันนักกันหนาอะไรพวกนี้ก็ มาสิ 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 เดี๋ยว ขอกินยา ยา ยา ปั๊มยา โอเค หรือเราต้องตีพวกนี้ก่อนเนาะ นี่ไง โอ้ย ได้ละอันหนึ่ง โอ้ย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 อะไรเนี่ยโดนแทะ บ้าเอ้ย เฮ้ยผมไปไหนไม่ได้ ผมไปไหนไม่ได้ โอเค ยิงลังมันก่อน มาสิ จะสักแค่ไหนกันเชียวฮะ มาสิโถเอ้ย โอเค ขอกิน ไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี่ โอเค เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้สิวะโธ่ มา โอเค ผมว่าทำลายรังมันอีกจุดดีกว่านะ โอ้ยโอ้ยเลือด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  ยุ่งยากกันจริงๆเลยเว้ย โอ้ยรองเท้าพังรองเท้าพัง เลือดมันไม่ยุบสักทีวะ หงุดหงิดแล้วนะ โอ้ยมันแท้ มันแท้ มันแท้โอเค ผมคิดว่าควรต้องไปแล้วนะ ต้องไปต้องไปต้องไปโอ้ยโอ้โหเราไม่มีรองเท้านี่เองเดินช้ามาก แย่แล้วแย่แล้ว โอ๊ย มา ยิงทีละ110ก็ได้อะ เดี๋ยว ขอกินยาแป๊บนึง หงุดหงิดมันเต็มแก่แล้วว่ะ ตอดมันไปอ่ะ วิ่ง โอ้โห ไม่มีปุ่มวิ่ง กูลืม ขอโทษ มาดิ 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 กระสุนกูหมดแล้วอะ โอ้โห มา ตายสักทีสิ โอเค เลือดเหลือแค่1,000เดียว แต่เลือดเราแม่งก็จะไม่อยู่นะ7อ่ะ เอาที่มึงสบายใจเลยอ่ะ เหลือ5อ่ะ มา เอาที่มึงสบายใจ อีก2ทีมก็ตายแล้วอ่ะ มาสิ โอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ย โห บอสแต่ละตัว ผมเพิ่งเคยตีนะ บอกไว้ก่อนนะ โอ้โห อะไรวะ โอ้ได้แบบแปลนการสร้างกับดัก <laughs> โอ้ย จะสร้างไว้ทำเพื่ออะไรเนี่ยเมื่อไม่ได้ใช้เนี่ย โอ้โห โอ้ย แล้วก็มีแต่ใยเหนียวๆ แถมวิ่งก็วิ่งไม่ได้ด้วยรองเท้าพัง แต่ถ้าที่ผมจำได้ก็คือของมันเพิ่งจะอัพมานะ เพิ่งจะซ่อมมา เพิ่งจะอะไรนะ หนืด มันหนืด โอเค มันว่ามันมี กล่องสมบัติอะไรสักอย่าง อยู่ตรงไหนวะ โอ้ มีรูติ่งไปตรงนี้เหรอ <coughs> โอ้ย วิ่งไม่ได้ แหลกก็แหลก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อ มีคนตายอยู่ตรงนี้ ไหน ขอค้นหน่อยสิ เองมีอะไร มีปืนไหม โอ้ คอสโบเอามาทำไมก็ไม่รู้ โอเค กลับบ้านเถอะ โอ้โห สภาพนี้ อย่างดุเลย แล้วผมจะไล่เก็บบอสมันทุกตัวเลยวะ ไล่เก็บบอสในป่าทุกตัวเลยดีไหม เสื้อผ้า โอเค รองเท้าเราซ่อม เดี๋ยวจะใส่ โอ้ย มาซ่อม มาซ่อม โอ้โห สุดยอดไปเลยนะ โอ้โห ลุงนี้น่าจะเอาแบบ ไม้ตะเบะไป ฟาดมัน โอเค ไม่ติดพิษไม่อะไรใช่ไหมโอเค มันจะได้แบบ โอเค ไหนขอไปดูอะไรอีกนิดหน่อยนะครับ ผมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง โห อยากได้นี่มากเลยอะ ตรงนี้ก็ยังเป็นสีแดงอยู่ทำไมวะ ตรงที่เราไปตีบอสมันอะ แต่ก็ช่างเถอะ แต่ผมคิดว่าเราน่าจะ ไปเมืองนี้ดูนะ โอเค ไป เอายาไป แล้วก็เอาอาหารไป ส่วนลูกกระสุนนี่ เอาไปด้วยก็ได้นะ โอเค ไป เมื่อกี้นี่บอสแมงมุมไปเลยที่ นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ รู้สึกว่าในทางด้านของพวกโซนนี้ผมอาจจะสำรวจหมดแล้วนะ ผมว่าผมมาปล้นตรงนี้หมดแล้วนะ เหลือแค่ไอ้ตรงเมื่อกี้นี่แหละที่ยังไม่ได้เปิดประตูเข้าไปเลย เนี่ย เหลือแค่ตรงนี้มั้ง โอ้ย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 เข้าบ้าน โอเค ซึ่งมันก็ ไป เถอะ มา รอแทงอยู่ รอแทง รอแทง ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้โดน damage นะ โอ้โห ไอตัวเวนนั่นอยู่นี่ รอแทง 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 อีกดอกนึง โอเคมันตายแล้ว ตรงนี้มีอะไรเนี่ย ขอดูหน่อยสิ เหมือนจะเป็น โอ้ กระสุน ว้าว แล้วไหนว่าปืน ขอปืนเถอะ คือประมาณว่ามีกระสุนก็ต้องมียาใช่ไหม เอ้ยมีกระสุนก็ต้องมีลูก มียาบ้าบอแล้ว โอ้โห เฮ้ยแรงว่ะ โอ้ เฮ้ย อันนี้แรง อันนี้แรง เฮ้ย นี่ นี่ โอเค โอเค รู้แล้วขวานไว้ทำอะไร ขวานไว้ฆ่าโจรพวกนี้ ต่อยมัน ต่อยมัน <laughs> โอเค เอ็งมาได้ไง เอ็งมาได้ไง โอเค มา ไหนๆก็มาแล้ว โห เดี๋ยวผมต้องฟาร์มลูกธนูพิษเอาไว้เยอะๆเลยนะเนี่ย เอาเฮ้ย ว้าว โอเค โอเค เรียบร้อย จะมาอ้าอะไรก็หู ยิงไปนานแล้ว ห้องขี้ไม่มีอะไรเลย โอเค สำรวจเกือบหมดแล้ว เหลือตรง เฮ้ย มาได้ไงวะ เอา เฮ้ย เวรกรรม มา ขวานนี่ตีแรงนะ แต่ติดที่ว่ามันช้า ดูซิตรงนี้มีอะไร ไม่มีอะไรเลย แต่ตรงนี้มันจะมีประเด็นแต่เข้าไม่ได้นะ โอเค ตรงนี้ล่ะ มีประเด็นไหม มีของให้ฟาร์มไหม โห ไม่มีเลย นี่มันห้องบ้าอะไรเนี่ย ทีวีก็มี นี่ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ยกทีวีกลับบ้านไปนะเนี่ย มา เฮ้ยแย่ ลืมไปเลยว่ามันระเบิด เฮ้ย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  อย่าเฮ้ย สองทีตายขอบคุณ มาเอ็งติดแล้ว เอ็งติดแล้ว โอเค ได้เวลาค้นในนี้มีอะไร โอ้มีกระสุนปืนกับกุญแจอีกแล้วกุญแจอะไรไม่รู้ ไขนี่หรือเปล่านะ โอ้ไม่ใช่ โอเคแต่ในนี้มีของ ไหนคืออะไรหนูขอดูหน่อยสิปืนไหม โอ้กระเป๋าพยาบาลโอ้ขอบคุณ กำลังว่าอยู่โห มีความต้องการนิดหน่อยนะ แล้วโซนนี้เราจะเข้าไปได้ยังไงวะโซนนั้นอะ โอเคเราอาจจะต้องเข้าไปดูตรง มันเข้าได้ไงวะ อ๋อโอเค เก็ตแหละไปเราเข้าไปเก็บของกัน เข้าไปเก็บของกัน โอเค เตรียมตัวเตรียมใจ นี่สองทีตายมา บล็อกบล็อกบล็อก โอเค เฮ้ยเหลือทีเดียวมันก็ตายแล้วว่ะโอ้ ขวานตีนี่สองทีตายเลยนะโอ้เพิ่งจะรู้นะเนี่ย อ้าวต้องใช้ล็อกพิก มา นี่คือการล่อ มันคือการล่าบ้าอะไรมันคือการล่อ โอเคล่อซี่นะ เนี่ยเฮ้ยสบายนี่หว่า โอเคในนี้มีอะไรไหมนี่ไงมันต้องมีไม่งั้นจะเฝ้าทำไมอ่ะ โอ้มันคือชิ้นส่วนกระบองโอเค ก็ถือว่าคุ้มนะ ไหนมา อ้าวโอเคต้องใช้ล็อกพิกพอดีเลยโอ้เรามีพอดีด้วยนะ โอ้ ได้แต่ตังค์ขอบคุณ ในนี้ก็มันก็คงจะเฝ้าไว้เหมือนเดิมนะ นี่ไง จริงด้วย ชิ้นส่วนกระบองของเรานะ โอเค เราจะออกไปแล้วก็ไปสู่ประตูนั้นกันเลยนะ ประตูทีแรกที่ว่าเรามองว่ามันไม่มีอะไรแต่มันก็มีอะ เราต้องออกทางนี้ถูกป่าวะ โอเคถูกแล้ว เห็นสัญลักษณ์โลโก้มันเลยตกใจนึกว่าเราไปอีกทางนึง โอ้ย เหนื่อยง่ายแท้ โอเค ไขไป แล้วก็ นี่ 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 มึงเนี่ย มานี่ มึงมานี่ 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 นี่ เฮ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เลือด เลือด เฮ้ย เลือด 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 โอเค โถ่เอ้ย แน่จริงอย่าตลบหลังดิวะ โอเค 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 นี่อ่ะ โห มันจำเป็นต้องโดน damage เต็มๆเลยนะเมื่อกี้ มียาให้กินรัวๆ แป๊บเดียวเลือดเต็ม โอเค ขอบพระคุณ ขอบใจ thank you มาสิ มาสิปะโถ โอเค ดูดิมันเฝ้าอะไรไว้ในนี้เยอะแยะยั่วเยี้ยเต็มไปหมดเลย โอ้ เฝ้าชิ้นส่วนไอ้นี่นะ โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ เอ้ย เราก็มีแล้วนี่หว่า แล้วเราจะตื่นเต้นทำไมวะ ไม่เข้าใจ เราก็มีแล้วเราจะตื่นเต้นทำไมวะ โอ้ แล้วก็แบบเป็น โอเคนะผมสำหรับตัวเมืองนี้ก็เคลียร์แล้วนะ ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กันมาได้เลยนะ ก็ผมชอบอ่านคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้เราได้ถึง2อย่างเลยนั่นก็คือ ตีแมงมุมตัวใหญ่กับ มาจัดการสถานีตำรวจให้เคลียร์เลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาไอ้เจ้า บอส ธนูเป็นตัวสุดท้ายเลยนะ หรือเปล่านะ เราจะต้องไปฟาร์มพวก กิ๊กกี้มันก่อน โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปแล้ว